สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์นะครับ จากทีมงาน POS POS นะครับ co ในคลิปนี้นะครับ เราจะเป็น episode ที่ สาม แล้ว ในคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้พาสอนสร้างเจ้าตัว Odoo นะครับ Database ในลักษณะของ Enterprise Version นะครับ แล้วก็เราเข้ามาที่หน้านี้กัน คราวนี้บางคนอาจจะ เออ ฉันสร้างแล้ว แต่ฉันจำไม่ได้ว่าจะมาที่หน้านี้ยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ เราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ให้อ่าเขาเรียกว่าไปที่ Odoo นะครับ .com ก็ได้ครับ วิ่งไปที่ .com ก่อน หลังนี้เนี่ยก็ทำการเขาเรียกว่าพอดีผมไม่ได้ sign in นะครับ ก็เดี๋ยวผม sign in ไปก่อนโอเค ปุ๊บเข้าไปนะครับ หลังนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีไอคอนอย่างนี้ถูกป่ะนะครับ ก็ให้เลือกว่า my database นะครับ ก็จะวิ่งมาที่หน้านี้ ซึ่งไอตรงนี้เนี่ยผมมีสอง database ก็ย้ำแล้วว่าหนึ่ง database เนี่ยแทนร้านค้านะครับหนึ่งร้านค้าหรือหนึ่งองค์กรนั่นเองนะครับ เราอยากจะทำการเหมือนกับเข้าไปที่เอ่อเขาเรียกว่าร้านค้าไหนหรือ บริษัทไหนองค์กรไหน คือพูดง่ายๆเป็น อี อาร์ พี ของบริษัทไหน แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ คราวนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ แต่ละอันเนี่ยที่เราทำมาตอนเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนทดลองใช้งานเป็น trial มันก็จะมีอายุการใช้งานมันอยู่ อย่างเช่นตัวที่เป็นคำว่า edu นะครับ Code Mobile นะครับ อันนี้ก็จะเป็น database ที่ผมมีอยู่ละ ถ้ามันหมดอายุเนี่ยนะครับ ก็คือเกินช่วงเวลาทดลองข้อมูลมันก็จะไม่สามารถจะ ใช้งานได้ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถทำการ ถ้าเราแบบยังไม่อยากซื้ออ่ะพูดง่ายๆเราอยากจะเหมือนกับศึกษาไปก่อน เราก็สามารถลบแล้วก็สร้างใหม่ได้นะครับ วิธีการลบและสร้างใหม่กดไอ้ตรงเฟืองครับ นี่ตรงนี้เห็นไหมนะครับ เราสามารถทำการ duplicate มาหนึ่งทิ้งไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าในเคสนี้ถ้าเกิดเราอยากจะลบเราก็ delete ได้เลย ก็ลบ แต่ย้ำว่าลบแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ ลบแล้วลบเลยนะนะครับ เอาล่ะ คราวนี้ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้สอนอพาสร้างเจ้าตัวฐานข้อมูลที่ชื่อว่า POS POS ซึ่งมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกเหมือน sub domain ให้เราเลยแบบนี้นะครับ เอาล่ะ คราวนี้เบื้องต้นนะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราอยากจะเขาเรียกว่าไปที่แอปต่างๆของเราเข้าไปยังไงนะครับ เราจะต้องทำการกด sign in นะครับตรงนี้แล้วก็ใส่ account ที่เราทำการเขาเรียกว่าเป็น account ของเรากดเข้าไปเลยนะครับ ก็ลงเหมือนกับ login เข้าระบบ portal ขององค์กรเรานะครับ เอาละผมเข้ามาแล้วนะครับ ผม login ทีก่อนนะครับ เหมือนมันจะหลุด อ่ะเข้ามานะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนระบบหน้าแอดมินหน้าจัดการของมันนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราอ่ะ จำได้ไหมในคลิปก่อนนั้นเนี่ยผมก็จะพาเราเขาเรียกว่าวิ่งไปที่ inventory หรือคลังสินค้า แล้วก็พาพวกเราเนี่ยสร้างนะครับเจ้าตัวสินค้ามาหนึ่งชิ้นนะครับโดยการไปที่ product แล้วก็เลือกเจ้าตัว product ก็จะเห็นว่าเขาก่อนสร้างตัว product ที่ชื่อว่า product หนึ่งถูกต้องไหมครับ ประเด็นคือข้อมูลมันน้อยอ่ะเรามัน เราต้องมานั่งจำลองข้อมูลไม่ว่าจะเป็น customer นะเราสามารถที่จะทำการยัดข้อมูลแบบ dummy มันได้ด้วยนะครับ ยัดยังไงล่ะ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ ก็ให้กดไปที่ปุ่มนี้ก่อน แล้วก็ไปที่ setting ครับนะครับ ที่ setting เนี่ย พอมันเข้ามาเนี่ย ให้ทำการ scroll ที่ด้านล่างสุดครับ มันจะมีตัวโหมดที่ชื่อว่า developer mode นะครับ ใน developer mode นี่แหละนะครับ จะเป็นโหมดที่เราสามารถทำการยัดข้อมูลเขาเรียกว่า demo เข้าไปในเขาเรียกว่าในฐานข้อมูลเราได้ รวมถึงเราสามารถทำการเขียนโค้ดแล้วก็ debug อะไรให้ด้วยนะครับอ่ะกดเลยครับปุ๊บนะครับ มากดนี่ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะเข้าสู่โหมดที่เป็น developer จุดสังเกตของโหมด developer คือเจ้าตัวไอคอนแมลงหรือ bug นะครับแมลง bug เนี่ย ถ้าปรากฏไอคอนนี้เมื่อไหร่ก็คือมันอยู่ในโหมดของ developer นะครับ พอเรามาอยู่ในโหมด developer ปุ๊บเราอยากทำการยัดข้อมูล demo ใช่ไหมให้กลับไป setting ทีนึงครับ แล้วก็ scroll มาที่ด้านล่างสุดนะครับ ในโหมด develop ในโหมดของ developer เนี่ย เราสามารถทำการเขาเรียกว่ากดปุ่มนี้ครับ ที่ชื่อว่า load demo data เข้าไปได้ โอเคไหมครับ คราวนี้บางคนบอก เออ ถ้าเกิดผมต้องการจะออกจากโหมดเจ้าตัว developer ไง ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีลิงก์ตรงนี้ครับ ที่ชื่อว่า deactivate อันนี้คือกลับมาสู่โหมดธรรมดานะครับ แต่ในเคสนี้เราลองเล่นลองผิดลองถูกเราก็ใช้โหมด developer ไป แล้วก็เลือกคำว่า load demo data มันจะทำการโหลดข้อมูลนะครับสินค้าข้อมูลประวัติการขายนะครับข้อพนักงานนะครับเข้ามาแล้วก็ทีมทีมงานต่างๆนะครับเข้ามาให้เราเลยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็จะเขียนว่ากระบวนการต่อไปเนี่ยเราทำแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนคืนได้นะครับ ก็อันนี้เราทำ demo นั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเราก็กด yes นะครับเพื่อจะบอกว่าฉันยอมรับความเสี่ยงตรงนี้นะครับกดเข้าไป มันก็จะเริ่มทำการเขาเรียกว่า insert หรือทำการเพิ่มข้อมูล demo หรือข้อมูลหลอกๆเข้าไปนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยจะทำให้เราเวลาที่เขาเรียกว่าเรียนตามเอกสารหรือมันจะมีสไลด์นะครับ แล้วก็มีวิดีโอให้เราทำเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมานั่งจำลองข้อมูลเองหมดทุกอย่างบางทีมันมันเสียเวลานะเราต้องการแค่ดู flow นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกัน ก่อนหน้านี้ผมพาเข้า inventory แล้วมันไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรใช่ไหมคราวนี้ต้องกดเข้าไปดูใหม่ครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยของตัวสินค้าจะมาเต็มเลย ก็ไปที่ product ครับ แล้วกด product นะครับปึ๊ชนะครับ เห็นนะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีเลยนะ ตอนนี้มาเต็มเลยนะครับ แต่ว่าไอ้สินค้าที่เราเพิ่มไปแล้วก่อนหน้านี้ชื่อ product หนึ่งเนี่ยนะมันก็ถูกเก็บไว้อยู่นะครับ มันไม่ได้ถูกลบทิ้ง ก็คือพูดง่ายมันใส่เพิ่มให้เรานะครับ ในเคสนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดของสินค้าได้เลยนะครับเราต้องการไปที่ ส่วนอื่นไหมตัวอย่างเช่น ผมต้องการไปที่ ซี อาร์ เอ็ม ซี อาร์ เอ็ม ก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนกับเขาเรียกกันบันนะครับ มันก็จะมีเหมือนกับมีการ์ดนะครับ ที่เหมือนกับเขาเรียก opportunity opportunity นะครับ คือเหมือนโอกาสในการทำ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 รายการขาย เพื่อง่ายคือโอกาสที่เราจะขายได้ก็จะมีเหมือนกับเป็น new ขึ้นมา นี่คือพูดง่ายเหมือนกับมีลูกค้าติดต่อขึ้นมาว่าสนใจสินค้าประเภทนี้นะ คุณก็อาจจะต้องกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเหมือนกับดูซิว่าเมลคุยติดต่อเขานะครับ หรือทำการสร้างใบเสนอราคาก็คือ new quotation แน่นอนครับ ถ้าเราไม่มี demo เนี่ย เราก็ต้องมานั่งจำลองไอ้ข้อมูลพวกเนี้ยเองหมดเลย มันก็ทำให้เราเหมือนกับบางทีเริ่มต้นไม่ถูกว่าจะเริ่มต้นตรงไหนนะครับในเคสเราก็สามารถที่จะ new quotation นะครับแล้วก็ create new customer หรือเลือก customer ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้บอกเลือกลิงก์กดเข้าไป เลือกสักคนหนึ่งกด confirm นะครับก็จะมาที่หน้านี้เราสามารถเพิ่มเขาเรียกรายการสินค้าเข้าไปในใบ quotation เราได้ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดใส่เข้าไปเลยนะครับ push push นะครับคร่าวๆอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถทำการ confirm นะครับว่าส่งไปเลยทางเมลหรือ confirm เป็นลักษณะยืนยันเข้าไปก็ได้นะครับทำได้หลายกระบวนการ เอาละณตอนนี้คลิปนี้คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับเกี่ยวกับการเข้า developer mode นะครับ ก็ย้ำว่าเป็นเครื่องหมายแมลง แล้วก็การโหลดตัว demo data ก็ย้ำว่าถ้าเกิดเราทำให้มันเละตุ้มเป๊ะแล้วเราอยากจะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่ เราก็เพียงแค่มาที่ตรง setting ครับ setting นะครับ ตรงนี้รู้สึกเข้าได้ไหมรู้สึกจะต้องเป็นนะครับ แล้วก็ไป setting นะครับ อ่าแล้วก็อ๋อโทษที ตรงนี้รู้สึกว่าเราจะต้องอ่าไม่ใช่ setting ครับ ผมชอบลืม เราต้องออกข้างนอกเลย แล้วก็ทำการลบนะครับจากข้างนอก ผมจะไปที่ Odoo นะครับ odoo dot com นะครับบอกเราจะเริ่มต้นใหม่นะ แล้วก็มาที่ odoo dot com แล้วกดตรงนี้อ่า my database นะครับ ย้ำอีกทีนะฮะเพี้ยนไปแล้วเนี่ย แล้วก็มาอย่างนี้ แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า delete database เราทิ้งไปเลยบางคนบอก เฮ้ย ถ้าเกิดเราต้องการ delete เฉพาะส่วนของ product ได้ไหม มันมันก็ได้นะ แต่มันก็ค่อนข้างยาก มันจะต้องหาเขาเรียกว่าโมดูลเสริมที่เอาไว้แค่เคลียร์ข้อมูลสินค้า หรือเคลียร์แค่บางส่วนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบขี้เกียจมานั่งหา เราต้องการเริ่มต้นใหม่เลย เพราะเราแค่ทดลองใช้งาน แล้วก็มานี่ delete นะครับ แล้วก็สร้างขึ้นใหม่นะครับ แค่นี้เอง เอาละในคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ คลิปหน้ามีอะไรใหม่นะครับ มีอะไรมาแชร์ให้ฟังนะครับ ก็รบกวนติดตามแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ ผมก็ศึกษาหาความรู้ Odoo ไปด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะเริ่มที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์ POSPOS เพื่อจะไปพูดคุยกับ Odoo ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ